Newin KUGarden
ค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่วง New in KUGarden ตอนที่ 2 ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำให้รู้จักกับอาหารแมวกระป๋อง Cindy Recipe ค่ะ ขนาด 400 กรัม Cindy Recipe นะคะ ด้วยรูปลักษณ์ของเขาเนี่ย ทุกคนจะเริ่มรู้สึกว่าแบบอุ้ยแพงหรือเปล่า ดูแบบแพงจังเลย แต่จะบอกว่าน้องเขาเนี่ยนะคะ ราคาแค่ 30 บาทเท่านั้นเอง เมื่อเทียบกับยี่ห้ออื่น หรือว่าอาหารแมวที่ขนาด 400 กรัมเหมือนกัน มีฟังก์ชันเดียวกันเนี่ยเขาก็จะอยู่ที่ประมาณ 25-30 บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าน้อง Cindy Recipe เนี่ยไม่แพงเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่เดินผ่านไปผ่านมาแล้วรู้สึกว่าแบบเอ้ยดูแพงแล้วก็สีดูจืดอะไรอย่างเงี้ย อยากจะบอกว่าวันนี้ต้องลองแล้วค่ะ เพราะว่าเขาออกสูตรใหม่มาอีก 4 สูตร โดยสูตรทั้งหมดนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทูน่าผสมกับเนื้อต่างๆ เช่นทูน่าไก่ทูน่านมแพะทูน่าปู แต่ละทีนี้มันก็มี 2 สูตรที่เรารู้สึกว่าแบบเอ้ยคนเขาไม่ค่อยทำกันนะ แล้วมันแปลกยังไง น่าสนใจยังไง วันนี้ค่ะเราก็เลยอยากเอาไอ้2สูตรเนี้ยมาเปิดกระป๋องให้ทุกคนดูว่าเนื้อของเจ้า Cindy Recipe เนี่ยมันดีจริงหรือเปล่า แล้วก็มันน่าสนใจยังไง ทีนี้สูตรที่เราเลือกมา 2 สูตรนะคะ ก็คือได้แก่ whole sardine ค่ะ แล้วก็ whole mackerel ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดกระป๋องดูกันทีละรสเลยดีกว่าว่าไอ้2สูตรเนี้ยมันแบบดียังไง เอาสูตรแรกก่อนเลยนะคะ คือเจ้า whole sardine whole sardine เนี่ยหลังจากที่เปิดกระป๋องมา ก็รู้สึกว่าแบบมันแน่นเห็นเลยว่ามีหัวปลาลอยอยู่ข้างล่างเจ้าเนื้อเยลลี่ แต่แล้วพอเราตักขึ้นมาเนี่ยเราก็จะพบว่า มันแน่นจริงๆ มันไม่ได้จกตา แล้วคือให้10เต็มไม่หักเลยอะ่ะ เพราะว่าเขาไม่ห่วงเนื้อเลย คือเห็นมีทั้งหัว มีทั้งเนื้อ มีทั้งตัว คือรู้เลยว่าแบบในกระป๋องเนี้ยมันมีปลาอยู่เต็มจำนวน 400 กรัม แล้วก็ที่เหลือเป็นเยลลี่จริงๆ แต่นอกจากเนี้ยเขาไม่ได้ใส่แค่นี้ เขาใส่วิตามินเข้าไปด้วย ก็คือจะมีวิตามินต่างๆ B1 ทอรีนบำรุงสายตา แล้วก็มีตัวที่ช่วยลด hairball ด้วยค่ะ ต่อมา เราจะมาดูเจ้าตัว whole mackerel whole mackerel เนี่ยก็คือเนื้อแน่นไม่แพ้กันเลยอะ่ะ คือตักขึ้นมาแล้วก็รู้สึกว่าแบบ เต็มที่ แต่ว่าความต่างก็คือ ปลา mackerel เนี่ยค่ะ ตัวมันใหญ่กว่า หัวปลามันใหญ่กว่า เนื้อชิ้นปลามันก็เลยใหญ่กว่า whole sardine ทำให้เวลาตักออกมาแล้วรู้สึกว่าแบบเป็นเนื้อเป็นหนังแน่นเต็มคำค่ะ ทีนี้มันก็อยู่ที่ความชอบของน้องแล้วว่าน้องแมวเนี่ยชอบแบบไหน แต่ว่าจะบอกว่าทั้งสองสูตรทั้ง whole sardine แล้วก็ whole mackerel เนี่ย ถ้าเกิดว่ามีใครได้เอาไปลอง รับรองเลยว่าคุ้มมาก เนื้อเน้นๆเต็มกระป๋องบวกกับวิตามินค่ะ ตอนนี้นะคะก็เลยอยากจะแนะนำให้ทุกคนรู้ว่าวันนี้ค่ะเรามี Cindy Recipe ทั้ง 9 สูตรอยู่ที่ทุกสาขาของ KUGarden แล้วนะคะ แล้วก็หลังจากที่ทดลองเปิดเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบมันน่าใช้จริงๆ ราคาก็ไม่แพงเลย 30 บาท แถมยังได้เต็มเนื้อเต็มหนังอะ่ะแบบไว้ใจเลยว่า Cindy Recipe จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังค่ะ อยากให้ทุกคนมาลองกันดูนะคะ
สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์เพจ Facebook KUGarden Pet Store หรือหน้าร้าน KUGarden ทุกสาขาค่ะ